สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่สิบสามพฤศจิกายน สูตรปักหลักนะครับ หลักร้อยสิบบนหน่วยบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง หลักร้อยกับหน่วยล่างจะใช้ตัวเลขชุดเดียวกันนะครับ ก็จะเหลืออยู่สี่หลักหลักละสองสูตร จะเป็นสามตัวกับสี่ตัวนะครับ วันที่ผ่านมานะครับสูตรที่เข้ามา มีปักหลักร้อยสามตัวกับสี่ตัว ปักหลักสิบล่างสามตัว แล้วก็ปักหลักหน่วยบนสี่ตัว เข้ามาด้วยกันสี่สูตรนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรของวันที่ สิบสามพฤศจิกายนกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ มาเริ่มกันที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยสามตัว เป็นสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วสองงวดนะครับที่ผ่านมา ปักหลักร้อยสามตัวได้เลขหกเลขแปดเลขศูนย์ ต่อไปเป็นหลักร้อยสี่ตัว สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา หลักร้อยสี่ตัวนะครับสามหกแปดหนึ่ง สรุปหลักร้อยนะครับสามตัวหกแปดศูนย์ สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาสองงวดแล้วก็สี่ตัวนะครับสามหกแปดหนึ่ง สูตรเก่านะครับเข้ามาหนึ่งงวด สองสูตรชนกันนะครับหรือจะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้านำมาชนกันนะครับก็จะเหลือสองเลข เลขหกกับเลขแปด ปักหลักสิบบนสามตัวเป็นสูตรใหม่เข้ามาแล้วสี่งวด ปักหลักสิบบนนะครับสามตัวเก้าสามหก ต่อไปเป็นสิบบนสี่ตัวสูตรใหม่เข้ามาแล้วหกงวด ปักหลักสิบบนสี่ตัวนะครับห้าเก้าสองสาม สรุปนะครับสิบบนสามตัวเก้าสามหก สี่ตัวห้าเก้าสองสาม มีเลขสามนะครับกับเลขเก้าที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ต่อไปหน่วยบนสามตัวสูตรใหม่เข้ามาแล้วห้างวด และเลขเจ็ดเลขแปดเลขห้า หน่วยบนสี่ตัวนะครับสูตรเก่าเข้ามาแล้วหนึ่งงวด งวดล่าสุดคำนวณมา เก้าศูนย์สองห้า นะครับ หน่วยบน เข้าเลขเก้า ปักหลักหน่วยบน สี่ตัว ห้าหกแปดหนึ่ง สรุปหน่วยบนนะครับ สามตัว เจ็ดแปดห้า สี่ตัว ห้าหกแปดหนึ่ง สามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ สี่ตัวสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาหนึ่งงวด สองสูตรชนกันนะครับ มีเลขห้ากับเลขแปดที่เหมือนกันทั้งสองสูตร จับคู่กันนะครับ สองตัวบนก็จะได้ด้วยกันตรงๆสี่ชุดนะครับ สามห้า สามแปด เก้าห้า เก้าแปด อีกหนึ่งสูตรนะครับ สิบล่างสามตัว สองสูตรนะ ไม่ใช่หนึ่งสูตรนะครับ สิบล่างมีสามตัวกับสี่ตัวนะครับ สิบล่างสามตัวสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ เข้าต่อเนื่องมาแล้วสองงวด เลขศูนย์เลขสามเลขหก ต่อไปเป็นสิบล่างสี่ตัวนะครับ เข้ามาแล้วหกงวดนะครับสูตรนี้ หกงวดมาจากสถิติย้อนหลังนะครับ ปักหลักสิบล่างสี่ตัวนะครับ สามเก้าศูนย์สอง สรุปสิบล่างสามตัวศูนย์สามหก สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาสองงวดแล้วก็สี่ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ สามเก้า ศูนย์สอง มีเลขศูนย์นะครับ ตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร อีกหนึ่งตัวก็เลขสามนะครับ ศูนย์กับสาม สองตัวล่างตรงๆนะครับ เราก็จะได้ด้วยกันสี่ชุดนะครับ ศูนย์หก ศูนย์แปด สามหก แล้วก็สามแปดนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับ ของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ทุกสูตรเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ